เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพผมในส่วนของ Kai Havertz นะผมกับ play style ที่เรียกได้ว่าเป็น Deep Lying Forward นะทุกคนก็เป็นสไตล์ที่แบบเหมือน False Nine นะครับผมอาอาจจะลงมาเชื่อมเกมบ้างนะผมเล่นได้ทั้งกองหน้านะผมกองกลางก็เล่นได้นะนะครับสำหรับร่างนี้นะครับผมสำหรับร่าง Showtime ร่างใหม่นะครับผมอ่ะโอเคมากับ skill ที่เรียกได้ว่าเป็น Phenomenal นะครับผม Finishing เนาะนะผมก็เรียกได้ว่าจบสกอร์ได้แบบท่าที่แบบจัดระเบียบร่างกายไม่ค่อยดีแต่ว่ายิงได้ดีอะไรประมาณนั้นในในส่วนของ skill ที่ช่วยเนาะนะครับผมจบสกอร์แรงขึ้นนะแล้วก็คมขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพละกันในในส่วนของ Kai Havertz ร่างนี้ครับอัพยังไงนะครับให้มันตึงให้มันโหดเนาะโอเคอันนี้น่าจะเน้นในส่วนของ speed นะครับแล้วก็ kicking power นะครับจบสกอร์ด้วยแล้วก็การจ่ายบอลนะครับอ่าจ่ายบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูว่าต้องอัพยังไงนะครับผมอ่าอันนี้อัพแบบนี้จะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมใครชอบแบบ auto ก็จัดได้นะครับร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าอันนี้จะอัพตันแบบหนึ่งร้อยนะโอเค มา อันแรกเนี่ยผมใส่ไปเลยเก้านะครับผมอ่าอันนี้ใส่ไปห้านะครับผมในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับผม speed ต้นใส่ไปเก้าเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ อ่า speed ระยะยาวเนี่ยใส่ไปสิบสองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ใส่ไปอีกสองนะครับผมก็จะเป็นเก้า ห้า เก้า สิบสอง สองนั่นเองนะครับอ่าเก้า ห้า สิบสองอ่า เก้า ห้า เก้า สิบสอง สองนะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของการอัพนะครับผมก็จะเน้นในส่วนของแบบสมดุลแบบแทบทุกอันนะครับผมโอเค Kai Havertz จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมอัพแบบนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ boost ห้านะครับผมโอเค มา นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังด้านในกันนะครับทุกคน โอเคได้อะไรมาบ้างครับ อ่าก็จะได้ในส่วนของ attacking อ่าเกมรุกนะครับผมเก้าสิบเลยนะครับการเลี้ยงบอลนะครับผมอยู่ที่แปดสิบห้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับไม่ต้องเลี้ยงเยอะหรอกนะครับผมถ้าคนไหนที่แบบไม่ได้เป็นสายเลี้ยงอ่ะนะครับผมก็ <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงเหมือนกันนี่แหละนะครับอ่าจ่ายบอลก็ไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับผมในส่วนของการจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ลูก curve อยู่ที่เก้าสิบนะครับอ่า set piece taking แปดสิบเอ็ดนะครับผมอ่าในส่วนของ speed อันนี้เด่นๆเลยเก้าสิบไปเลยนะครับอ่าแล้วก็ speed ต้นอยู่ที่อ่า อ่าไม่ใช่ speed อ่าใช่นะครับผมอ่า speed ต้นอยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับผมแปดสิบเอ็ดนะครับผมอ่าถ้าเป็นโค้ดอ่าเป็นโค้ด boost นะครับก็จะเป็น แปดสิบสองนะครับอ่าในส่วนของโค้ดนะครับผมอ่าแต่ว่านี้ ไอ ดี นี้เนี่ยไม่ได้มีโค้ด boost เนาะนะครับผมก็จะอ่าไป boost ส่วนอื่นเอานะครับผมอ่าโอเคอันนี้ kicking power นะครับผมแปดสิบสี่นะครับผมแล้วก็ physical contact แปดสิบนะครับผมอ่า stamina เก้าสิบเอ็ดเรียกได้ว่าได้ทั้งเกมนะนะครับผมโอเค skill ที่ติดมาก็เรียกได้ว่าครบรสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า club turn นะครับอ่ามี cut behind and turn นะครับ long range curler นะครับ rising shot long range shooting โอ้โหเรียกได้ว่าแถวสองจำจำเลยนะครับผมเรียกได้ว่า คมๆอ่ะนะครับแถวสองกดได้เลยนะแบบนี้นะครับ Acrobatic Finishing อ่า จบสกอร์เนี่ยถ้ายากมาให้แล้วนะครับ Heel Trick นะครับ First Time Shot โอ้โหบอลแรกดีนะครับผมแล้วก็ Phenomenal Finishing เนี่ยฮะ Touch Passing ก็มีนะครับผมสำหรับสกิลการส่งเนาะส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะใส่ก็ใส่เป็นพวก Double Touch ก็ได้นะครับผมหรือว่า Master Turn อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงอ่า Knuckle Shot ก็น่าจะ อ่าเหมาะนะครับอ่า Super Sub อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าก็ใส่เอาละกันนะครับในส่วนของสกิลเนี่ยมีหลากหลายสกิลที่ อ่าแต่ละคนชอบนะผมก็ใส่ได้แบบตามใจชอบเลยละกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของ อ่าสกิลเพิ่มเสริมเติมนะครับผมอ่าแล้วก็จัดได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมีโค้ด boost ไหมนะครับ อ่ามีแต่ว่าไม่ได้มีแบบ อ่าเป็นสไตล์ที่พี่น้องเล่นเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวขอใช้เป็นในส่วนของ อ่า Quick Counter แล้วกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าเมื่ออัพแบบนี้แล้วต้องเล่นยังไงนะครับสำหรับคายแบบล่างนี้นะครับผมกับ play style ที่อ่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผมอ่ะลองเล่นดูว่าจะ โอเคหรือเปล่านะครับโอเคอ่ะอันนี้เป็นโค้ดอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะนะครับผมต้องเป็นโค้ดที่มีค่าพลัง overall แปดสิบแปด นะถึงจะตัน หนึ่งร้อย นะครับโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Kai Havertz เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ Kai Havertz กันเลยครับนะครับมาดูผลงานของ Kai Havertz ครับกับสกิลที่เรียกได้ว่าช่วยในการยิงเนี่ยผมมาเป็นยังไงนั้นมาดูกันครับจังหวะนี้ครับแล้วจ่ายให้กับรุดฟานิสเตอรอยครับโอ้โห จ่ายเนี่ยเหลือหลายจริงๆนะครับแม้ค่าพลังเนี่ยแค่แปดสิบนะครับแต่จ่ายเมื่อไหร่เนี่ยคือโอกาสที่เพื่อนจะได้เปรียบเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับและจังหวะนี้จ่ายออกมาครับสำหรับ Kai Havertz Kai Havertz ลงมาจิ้มบอลนะครับจังหวะนี้พลิกเข้าในมาเอาเลยครับถึงเพื่อนด้วยครับออกมาที่ฮาแวร์ตอีกครั้งหนึ่งฮาแวร์ตจังหวะนี้ยาวไปนิดนึงครับฮาแวร์ตอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบไปเติมสูงนะทุกคนบางทีก็ลงมาเชื่อมเกมตามสไตล์ด้วยนะนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงให้มาเชฟเชนโกเปรดี้จัดดอนนารุมายังเก็บได้เลยครับแล้วคลายฮาแวร์ตโอ้โหคาร์ดการจ่ายบอลนี่คือเหลือร้ายจริงๆครับจ่ายทีเดียวนี่คือหลุดทั้งแผงอ่ะ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหลูกนี้หลังหักไปหนึ่งคนครับแล้วให้เบคแฮมมารุสฟานิเตอรอยปาดกลับให้กับเชฟเชงโก้ก็เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ โอ้โหจากจังหวะที่คลายฮาแวร์ตพลิกแค่นั้นเลยครับ แล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นกลางรุกได้ดีเลยแหละครับ มาที่จังหวะนี้ครับแล้วคืนให้กับคายฮาแวร์ตไม่ถึงเลยครับจังหวะนี้รุดฟาน มาลองเป็นกองหน้าบ้างครับในส่วนของครึ่งหลังครับทุกคน การเล่นกองกลางเนี่ยสำหรับกลางตัวรุกเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมมีจังหวะจ่ายสวยๆแบบหลายจังหวะเลยนะครับที่เขาจ่ายให้เพื่อนได้แบบดิบดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอามาเล่นกองหน้าเนี่ยอันนี้บางครั้งก็อาจจะเติมเกมนะครับบางโอกาสนี้ก็อาจจะ ลงมาเชื่อมเกมนิดนึงนะทุกคนอ่ะถ้าใครเลือกฮาแวร์ตเนี่ยผมมาสู่ทีมเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้เป็นกองหน้าที่แบบเป็นสายกระชากนะครับ เวลาที่แบบได้บอลหรือว่าแทงทำช่องอะไรแบบนี้นะนะครับเขาไม่ได้มีความเร็วขนาดนั้นนะครับ แม้ว่าจะอัพความเร็วประมาณ เก้าสิบ ก็ตามนะครับ แต่การวิ่งลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ deep lying forward นั่นเองนะครับ ไม่ได้ดันสูงมากแล้วก็ไม่ได้แบบอยู่ติดกับกองหลังฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบ goal poacher เนาะนะครับผมอ่ะก็เป็นเหมือนสไตล์ false nine แหละในของกองหน้าตัวหลอก คอยเชื่อมเกมให้เพื่อนแล้วก็ลงมาล้วงบอลบ้างครับยิงได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะนะครับสไตล์เขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับกับสกิลที่ติดมาก็แบบอ่าเป็นสกิลที่ช่วยในการยิงแบบลูกยิงท่ายากอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Phenomenal Finishing นะครับผมอ่ะแล้วจังหวะนี้ดักได้เลยครับฮาแวร์ต ฮาแวร์ตจังหวะนี้ไม่ได้ให้เบคแฮมเปิดเลยไหมเบคแฮมไม่เปิดครับคืนให้ฮาแวร์ตแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหลูกนี้สุดจัดไปเลย <laughs> ออกอัศจรรย์ไปเลยครับมันเต็มหลอดเกินไปเลยครับจากจังหวะเมื่อสักครู่ครับโคตรสวยเลยหรือเปล่า <laughs> จังหวะแบบนี้จากคายฮาแวร์ตก็ถ้าได้ยิงเนี่ยก็ต้องดูจังหวะดีๆละกันนะครับแล้วมาจังหวะนี้ครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหเหนือเหลือลายครับลูกนี้ เหมือนจะไม่เข้านะครับทุกคนดูครับ ดูกันอีกทีหนึ่งครับคือเอียงตัวยิงนะครับผม จากจังหวะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสกิลที่มันใส่เข้ามาให้กับฮาแวร์ตมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งแบบยืนแบบเอียงเอียงอ่ะนะครับไม่ได้หันหน้ากับประตูเนี่ยผมคือเอียงใส่แล้วก็ กด stunning ยิงเลยนะครับผมแล้วลูกนี้ก็เป็นลูกที่สวยงามมากๆครับสำหรับคายฮาแวร์ตครับแบบไหนที่แบบตึงๆนะครับแบบไหนยิงที่แบบยิงไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้นะครับผมลองจ่ายยัดให้ฮาแวร์ตแล้วกดยิงดูนะครับถ้ามีพื้นที่ มีพื้นที่ในการเข้าทำเขาอาจจะทำประตูแบบนี้ให้เพื่อนๆได้นะทุกคนสำหรับนักเตะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับเอาชื่อให้คะแนนไปที่แปดทับสิบละกันนะครับสำหรับคายฮาแวร์ตร่างแจกนะทุกคนก็เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผมที่โหดจัดรัสเซียเหมือนกันนะครับมากับสกิลที่เรียกได้ว่ายิงแบบท่ายากอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับคายฮาแวร์ตเนาะนะครับสำหรับ phenomi Phenomenal Finishing นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของคายฮาแวร์ตนะครับใครเปิดได้ก็ลองไปเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะเล่นกลางแล้วก็หน้าครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม